สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนใช้โปรแกรมอะไรนะ Camtasia Studio แปด นะครับไอ้เจ็ดไอ้แปดถูกแล้ว เออ เบื้องต้นนะครับผม อ่าคันละอาจจะได้ยินเสียงนกบ้านผมนิดนึงนะครับ เรียกพ่อเลี้ยงนกนะฮะ อ่า ขั้นแรกนะครับ เราก็ต้องอ่ะโหลด เราก็ต้องโหลดมานะครับ เมื่อเราเข้ามาในโปรแกรมอ่ะ มันก็จะมีให้กดอัดนะ ให้เลือกระหว่างสองอันนะครับผม ว่าจะให้กดอัดหรืออะไรนะ มาเดี๋ยวมาเริ่มเล่นกันมาเริ่มทำกันเลยนะครับ อ่า เริ่มแรกคือคลิปบิน กดที่ตรงนี้นะฮะ เพื่อเอาคลิปที่เราอัดไว้มานะครับ ผมว่าไหนดี อันนี้แล้วกันนะ อันนี้เป็นคร่าวๆที่ผมอัดไว้เล่นๆนะฮะ ก็เอาใส่เข้ามาตรงนี้นะครับ ดูนะฮะ ปาก ปั๊บแล้วมันก็จะขึ้นสองแท็กอันนี้ออกมาให้นะแต่ลองเล่นดู สวัสดีครับ วันนี้ผม แล้วก็จะได้นะครับอย่างนี้นะฮะ แล้วก็เอาคลิปลากลงมาใส่แค่นั้นผมก็แค่นั้นนะฮะผม แล้วส่วนใน คอมพิวเตอร์เราอะที่เราเซฟไอ้พวกคลิปไว้อะก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะ ไม่หายไปไหนนะครับผม มา ก็แค่เอาคลิปลงมาใส่แล้วก็ดูแค่นั้นนะ ว่าใช่เปล่า ถ้าไม่ใช่อย่างที่เราต้องการเราก็แค่คลิก แล้ว เราก็แค่คลิกนะครับ แล้วก็เลือกว่าเราจะตัดต่อหรือเปล่า สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ มาลอง สมมติผมอยากตัดตรงนี้นะ กดที่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการลบทิ้งนะ แต่สามารถเอาคืนมาได้โดยการกด คอนโทรล Z นะครับผม อ่า อันนี้เป็นการตัดคลิปนะ กดที่สปรินต์ตรงนี้นะฮะ แล้วก็เลื่อนไปอีกตรงอีกทีนึงนะครับ แล้วคลิกอันนี้นะฮะ แล้วก็สปรินต์อีกทีนึงก็ได้นะครับ แล้วส่วนนี้ครับ ถ้าคุณไม่ต้องการ delete ไปเลยฮะ เลือกอันนี้เข้ามาครับ แล้วลองเล่นดู ลองโปรแกรมนะครับ ก็จะมาลองทดสอบด้วยเกมเล่นเกมอาก้านะครับ เห็นไหมครับ สมมติเมื่อกี้คำว่าอาก้าอยู่ตรงนี้นะ แล้วตัดปั๊บ ปั๊บ กดที่อันนี้อีกทีนึงครับ แล้วตัดปั๊บ อ่า แล้วกด delete นะฮะ แล้วลองเล่นดู ลองโปรแกรมนะครับ ก็จะมาลองทดสอบด้วยเกมเล่นเกม มา เห็นไหมครับ มันก็จะหายไปนะครับผม อ่ะ ผมลบก่อนนะครับ ก็วิธีใช้ก็เบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนต่อไปจะเป็นการใช้ intro นะครับผม อ่ะสมมติที่เป็น library นะกดมาที่ library นะครับผม แล้วก็เลือกเอาเลยนะว่าจะเอาอันไหนครับ สมมติผมเอาอันนี้แล้วกันนะ คุณจะเอาอันนี้นะครับ คลิกค้างครับเลื่อนมันลงมาใส่ไว้ในนี้ครับ แล้วคุณก็ไปหาเพลงอะไรก็ได้ฮะที่คุณอยากได้นะ แล้วอันนี้ย่อสามารถย่อได้เพิ่มได้นะครับผม นี่ก็ย่อเกิน ผมเอาแค่นี้แล้วกันนะ คุณก็ไปหาเพลงมาครับ อืม อืม อันนี้แล้วกันไปทำ intro คุณก็อันนี้ผมอัดไว้นะ แต่ผมจะลบภาพทิ้งแล้วกันนะครับผม นี่ก็มาให้ ลากเส้นให้มันตรงตรงนี้นะครับ มันก็จะพอดีกับที่เราคิดไว้ ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ แล้ววิธีใส่ก็เลื่อนออกมาก่อนนะ แล้ววิธีใส่แบบพวก intro คนอื่นนะ อันนี้คล้ายๆ intro นะครับผม เอาไปทำ intro title ประมาณนั้นนะฮะ คุณก็กดตรงนี้นะครับ เลขบวกนะฮะ เดี๋ยวจะ ซูมเข้าไปให้นะฮะ ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวเข้าไปสอนซูมทีหลังนะ อันนี้ก็เป็นตัวบวกนะ กดเข้าไปครับ แล้วคลิก คลิก double click ที่ตรงนี้นะครับ จะขึ้นอย่างนี้มา เราก็ลบทิ้งออกไปฮะ เราไม่ใช้ แล้วก็ เขียนอะไรก็ได้ฮะ จะเขียนชื่อรายการผมนะครับ นะครับ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ นี่เราก็เลื่อนขึ้นมาอย่างนี้ก็ได้นะครับผม นะเราก็สามารถปรับเอียงได้นะฮะ ปรับตัวอักษรสีก็ได้นะครับ นี่สำหรับผมก็จะกลายเป็นสีแดง นี่ตามรายการผมนะ ตามที่ผมทำไว้นะครับ นี่คือในรายการผมผมจะใช้อย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวนี่ นี่สีเหลืองเหรอ โอเค นี่นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ตามรูปแบบก็ได้แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ แต่ของรายการผมต้อง ถ้าใครสังเกตก็จะเป็นสีนี้นะฮะ และ ก็เราก็ลองเอานี้ลงครับ ก็จะเซฟไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็เสียงมาตัดต่อ จะกลายเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ ขอ สคริปต์แป๊บนึงนะครับ กลับมานะครับผม เมื่อเสร็จแล้วนะฮะ ก็ จะเป็นอย่างนี้นะครับ เมื่อคุณทำอย่างนี้เสร็จแล้ว คุณอยากให้ท่านผู้ชมเห็น ว่าเราจะซูมนะครับ เรา นี้อะไรผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน อ๋อแต่นี้ข้าพูดนะ อ่ะ นี่ก็มาเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับคร่าวๆนะ นี่ อันต่อไปครับ คุณเสร็จแล้วใช่ไหมคุณก็นี้ อันต่อไปนะครับ มันก็จะเขียนว่า เราก็จะมีรูปนี้ขึ้นมานะครับ เป็นอันนี้เป็นตัวอักษรแบบนี้ อ่า มันก็จะเมื่อเรากดลงมาตรงนี้ครับ ปั๊บมันก็จะมีอย่างนี้แถบนี้ขึ้นมาให้นะครับผม เราก็สามารถ เอาอะไรก็ได้นะ แล้วแต่ที่เราจะเลือกนะครับผม แล้วแต่ที่เราจะเลือกนะครับว่าเราจะใช้อะไรนะครับผม แล้วก็สมมติเราจะใช้อันนี้อ่ะ เราจะใช้นี้ เราจะใช้อยู่ตรงไหนอ่ะ แล้วแต่เลยครับ นี่ก็หมุนได้นะฮะ จะได้เสียงบ้านผมเล็กน้อยนิดนึงนะครับผม อ่ะแล้วก็ใส่ลงมาอย่างนี้ก็ได้นะฮะ อ่า แล้วก็ลองเล่นดู เฮ้ยกลับหัว <laughs> หมุนอย่างนี้ได้นะครับผม เรากลับไปเริ่มแรกนะ เห็นไหม มันก็จะมีอย่างนี้ขึ้นมานะครับผม หรืออยากเพิ่ม อยากทำอะไรเพิ่ม อ่ะ ยืดหดได้ตามต้องการเลยครับผม อยากทำอะไรเพิ่ม อ่ะ สมมติอยากได้วงกลมเพิ่ม กดที่ Add Collection นะครับ ก็จะมีอันหนึ่งขึ้นมา ซึ่งอันเนี้ยเราก็จะ มาทำเป็นวงกลมก็ได้ฮะ แล้วก็ทำอย่างนี้นะครับผม หมุนนิดนึง แม่ เสียงเข้าอีกแล้วอ่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปตัดนะครับผม นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะฮะ อ่ะ ลองทำดู อันนี้จะเป็นชั้นต่อไปนะครับ ก็อาจจะมีเสียงเข้าเล็กน้อยขอโทษด้วยนะครับผม ก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ ก็เป็นประมาณนี้นะครับผม อันต่อไปฮะถ้าเราอยากซูมครับ กดที่อันนี้นะครับ ก็เล่นไป แล้วก็หยุดครับ ประมาณตรงไหนฮะ เราอยากหยุดแล้วก็กดซูมเข้าไปครับ อ่า เล่นออกมา ซูมเข้าไป อาจจะได้ยินเสียงบ้านผมเล็กน้อย ก็ขอโทษด้วยนะ ซูมไปประมาณนี้ แล้วเราก็หยุดแล้วเราก็สามารถกดตรงนี้นะครับ อาจจะมีเสียงบ้านผมขอโทษนะ ขอโทษอย่างสูงเลย ก็กดตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะ อ่า โอเค แล้วเราก็สามารถเป็นอย่างนี้ได้นะครับ แล้วก็ลองไปเล่นดูครับ เห็นไหม ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับผม ที่ผมใช้ก็มีแค่นี้นะฮะ นี่คือวิธีใช้เบื้องต้น แล้วเราก็เอาคลิปที่เราต้องการใส่มานี่เลยครับ แล้วก็ลองกดใส่ดู
สวัสดีครับวันนี้ผมก็
เป็นอย่างนี้นะครับผม
มาลอง
ก็จะเป็นก็จะกลายเป็นอย่างนี้นะฮะ ก็ และสมมติอันนี้เรดิโอผม ยังไม่ค่อยรู้ข้อมูลอะไรเท่าไหร่นะครับ แต่ อ่าเดี๋ยวค่อยมาสอนกันอีกทีนะฮะ เรดิโอผมอาจจะไม่รู้อะไรมากเท่าไหร่นะครับผม ก็ต้องขออภัยกันด้วยนะฮะ อืมนี่คืออะไร อะไรอีกอะ อืมอันนี้ก็จะเป็นสีของเมาส์นะครับ อ่า อันนี้ผมก็มานำเสนอกันดูนะ อ่ะครับอินโทรไป ถึงจุดหนึ่ง
สวัสดีครับ
จุดหนึ่งก็จะมีเมาส์ตรงนี้เห็นไหมครับ ผมก็จะทำการ เราเอาเมาส์ขึ้นมาก็เป็นอย่างนี้นะฮะ และเวลาเราคลิกอ่ะเราก็สามารถกดได้ทำการกดก็ได้นะครับผม กาลิน่ากูทักมาอีกแล้ว อะไรวะเฮ้ยแป๊บนึงนะครับผม อ่า ก็จะเป็นคลิกอะประมาณนี้ อันนี้ก็ hardcore ผมเอาอันนี้แหละสวยสุดละ นะ ผมก็สามารถขยายมาประมาณนี้ได้นะคะ แล้วลองเล่นดู
ครับวันนี้ผมก็ มาลองโปรแกรมนะครับ ก็จะมาลอง
ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม นี่ก็เป็นวิธีการใช้คร่าวๆนะฮะ
สวัสดีครับวันนี้ผมก็ มาลองโปรแกรมนะครับ
เอ่มก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้
ก็
อาจจะสอนไม่หมดทุกอย่างนะครับ เพราะว่าเวลามันก็เร่งเหมือนกันนะครับผม สำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ